ที่ยังต้องการ นี่ลางสาดของแท้หน้าตาเป็นแบบนี้ยังไม่สูญพันธุ์ อันนี้ลองกอง นี่มีต้นไม้เยอะทุกคน อู้ใหญ่มากต้นหลิว อันนี้ต้นหลิวทุกคน กันเกลา โอ้ยแล้วมีลางสาดไหมจ๊ะเดี๋ยวลองถาม โอ้มีลางสาดต้นหนึ่งด้วยแต่ว่ามันหนักนะทุกคน เดี๋ยวค่อยตัดสินใจพรุ่งนี้จะเอาไปพิษณุโลกหรือจะเอาเข้ากรุงเทพดี
ไม่ไหนไม่ให้บอกได้ไง
คนเยอะนะครับทุกคน นี่ห่างงานมหรสพ เดินมาแป๊บเดียวเองประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรทุกคนจาก ดี ดี อพาร์ตเมนต์มางานลองกองทุกคนใครวางแผนจะเดินทางมาอุตรดิตถ์ปีหน้าหรือช่วงไหนฤดูหนาวนะครับก็มีงานฤดูหนาวประมาณนี้ใช่ไหมก็มาพักที่ ดี ดี อพาร์ตเมนต์ได้นะเขามีรายวันรายเดือนนะฮะห้ององค์ห้องแอร์แล้วก็ที่ดีดีธารารีสอร์ทนะฮะดีดีธาราอินรีสอร์ทตรงแม่น้ำน่านสวยมากแล้วก็ได้ไปไหว้พระวัดท้ายตลาดด้วยตรงนั้นแล้วก็มีสี่แยกเอ่อนางยักษ์จะมีข้าวซอยอร่อยวัดธรรมาธิปไตยเข้าไปไหว้พระทำบุญทุกคนนะครับก็ไม่ไกลจากดีดีธาราอินรีสอร์ททุกคนก่อนจะไปเหนือไปอะไรเขาเรียกนอกเมืองเนาะ ไปภูสอยดาวไปลับแลไปตรอนอำเภอตรอนก็น่าเที่ยวนะครับอำเภอพิชัยบ้านเกิดของเอ่อเจ้าพระยาพิชัยเจ้าพระยาพิชัยดาบหัก นะฮะทหารเอกคู่ใจของพระเจ้าตากสินมหาราชในครั้นที่กอบกู้นะฮะเอกราชนะฮะ ทุกคนกำลังเดินกลับนะครับดีดีอพาร์ตเมนต์นี่ค่ะ พระจันทร์สวยไหมแล้วนี่ต้นสักนะฮะ ต้นสักเขาต้องตัดนะไม่นั้นมันจะปิดพังหลังคาเขา นะทางการก็เลยมาตัด มันก็งอกใหม่ นี่ครับ ดี ดีอพาร์ตเมนต์ โอ้ยบ้านนี้เลิศมากทุกคน เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ถูกไหมครับ ไปงานนะครับ ที่เราเดินออกทะลุ แต่ตอนเราเข้าเข้าทางนี้แล้วก็ไปร้าน เอ่อข้าว พันผักจำได้ไหมเราออกไปตรงนี้ครับถนนใหญ่เลี้ยวขวา แต่เรากำลังจะกลับ ดี ดีอพาร์ตเมนต์ทุกคนสรุปก็คือ ดี ดีอพาร์ตเมนต์จะมี สาม แบบนะ สีขาวก็จะเป็นแบบ เอ่อรายเดือนห้องแอร์สิบแปด ห้อง สีส้มนะฮะก็ สิบแปด ห้อง ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็สี สีเหลือง ใช่ไหมคะ สีเหลือง สีเหลืองสิบสีชมพู สิบแปด สีส้ม สิบแปด สีขาว สิบสองอ่ะ เนี่ยฮะ สิบสอง ก็จะเป็นห้องพัดลมสิบ